เมื่อ the rock กำลังจะแข่งตบหน้ากับปีศาจรอบแรกเป็นของ the rock เขาได้ง้างแขนกะระยะตบ และเขาก็ใส่สุดแรง ตบไปที่หน้าจอมปีศาจแต่มันไม่เป็นอะไรเลย the rock ถึงกับเหวอ และรอบต่อไปเป็นของปีศาจมันได้เอามือจับที่หน้าของ the rock แค่มือของมันก็กำหัว the rock ได้ทั้งหัว และปีศาจก็ซัดเข้าให้จน the rock หน้าคะมำเลยทีเดียว กัปตันได้เข้ามาพยุง the rock the rock เช็คหน้าตัวเองว่าเบี้ยวหรือยัง เจ้าปีศาจก็ได้เข้ามาจับมือ the rock ไปที่ใบหน้าของมัน แล้วบอกว่าทำให้เต็มที่นะหนู เมื่อ the rock กำลังจะตบอีกรอบ กัปตันได้เอาปลอกแขนเพิ่มพลังใส่ให้กับ the rock และเขาก็ซัดไปเต็มแรง ปีศาจถึงกับหัวโยกเลยทีเดียว เหล่าลูกน้องก็อึ้งกันไปเลย the rock ได้เอาหุ่นออกมาสองตัว และใช้พลังขยายส่วน เพื่อให้ปกป้องเขาด้วย เพราะพวกเขากำลังจะหนี